ไอ้ปลวกออกมาแน่นอน
แม่ขุดอะไรเราอย่าอ้าปากไว้ปลวกมันจะเข้า
โอ้ยก็สมอย
ปลวกมันจะเข้าปากเอง
ก็ตัดสมอย
แล้วก็แล้วก็ดูได้
พี่รู้แล้ว
แล้วแป้งก็เต็มหน้าไปเลย เต็มปากกูด้วยใช่ไหม
เจ้าน้องว่าดงว่าเลิงในเทวันนกัวกูบันขนกมัน
มันบุกได้
บันไฮไฮเด้อ
มันต้องมาดิ ถ้าเองจุดไม่ได้ก็ให้คนด้านหลังช่วย
โอ้ปะกูบันกี้ที่กันฐานะไป
มาเดี๋ยวพี่จุดให้
ดูปะ
ดูทั่วเดียวกันมันน้ำหมดคอยดูเล่
อะไรนะ
เราดู
เขาให้เล่
ไอ้ปองมึงขอเป็นเป็นหน้าดิ ไอ้เตินหาแป้งให้ตัวเองนะ
โอ้มันออกมาสิ
เริ่มออกเป็นแม่เริ่มออกแล้ว
เห็นไหม
มันเหมือนเลขห้าเลยว่ะ
เออนี่สามห้า
นะ
นี่สาม
ไอ้ไอ้กันมันทาแป้งให้
ห้า เห็นไหม
อืม
มันมองได้สามห้ากับสามเก้านี่สองตัวนี่เลขสาม
อืม เออ
นี่เลขเลขเก้าหรือเลขห้านี่
ไปฮะ
ว่ากันไม่แล้วห้องห้องห้องเลยกัดใครใครงอกมาพบเพื่อน
อะไรใครโง่เอ็งเหรอ
มั่ว
ยิ้มเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
ถอดออกถอดออกจากดินก่อนอย่าเพิ่งเขาให้มันลามหมดเลยเนาะเออเออเอามาบังแดดหน่อยดินั่นน่ะ ตัวสีแดงแรงอ่ะโอ้ยทำไมไม่เอาอันนี้ ฮะหืมหนึ่งค่ะ
บ้านบ้านลุงตีก็มีไง
เลขเก้าจริงต้องเออ
แปะแปะแปะ
อันนี้หก หกแปด
แปด แล้วอะไรอีก มันยังไม่ออกมาเลยล่ะ เออ ตัวที่สาม
เหมือนเลขห้าเลยนั่นน่ะ
นาย
นี่นิดเดียวนี่อะไรเลขอะไรอะถ่าย
เลขศูนย์มั่งเลย
เลขศูนย์
ตอนนี้ประกาศฉันที่ไหนมันยังไม่หมด
ลูกศูนย์
ลูกศูนย์
หกแปด
ศูนย์
ศูนย์
เก้า
ศูนย์เหลืออะไรนั่น ดู
ศูนย์
น้ำจิ้ม
เก้า
ยอมฉันชิม
ก็พี่บอกแล้วว่าเก้าก็พี่พูดสิ
มันมันลดเอาเองอะเนาะเลขศูนย์ไว้พี่พูดถูกไว้พี่พูดถูก
นี่ ดูจากเหรียญ
ดูจากเหรียญ
ไหนเหรียญดูหน่อย
สองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม สองห้าห้าหก
เสียงบอลเลอร์
จะไปเสี่ยง
เผื่อมันถูก
อืม ครับ
ของจริงจะไหวแต่เนี่ยก็คอยดึงออกแล้วออกแล้ว
หก
ศูนย์เลย
แปด ศูนย์ งวดนี้แน่นอนเลย ไปซื้อเอาเด้อลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งแน่นอน
หก
ครับเมื่อกี้
หกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์ เอาเลขไหนเลขที่จุดทูบนะ
เออฮะหกแปดศูนย์
จะแม่จะเอาเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ
นะวันต้น เออจะไปซื้อไทยบ้างนะ
อืมเผื่อถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว หรือจะเอารางวัลใหญ่เลย
ขายสามตัวรางวัลเลยแหละรางวัลที่หนึ่งแล้วนะ
อ๋อรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
ไอ้เต้น
คือไปเอาไม่จะออกแล้ว.